วรรณกรรมอมตะของศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์ปี 2540 จินตนิยายภารตะ เรื่องปฐพีเพลิง โดยพนมเทียน บทที่ 41 อรุณเรืองรองของทิวาต่อจากนั้นมาเสียงโห่ร้องดังก้องกังวานปานจะพลิกพระนครหัสดินปุระให้เอ็นคว่ำจมลงสู่พื้นทรายประกายอาวุธสาดกระทบแสงตะวันสถานเป็นมันระยับ และสะพรึบเพียบพร้อมไปด้วยเสียงม้าร้องและซอยเท้าอยู่ที่ระรัว เสียงถวายพระพรดังกระหึ่มครวญครางกับเสียงคำรามของคลื่นในมหาสมุทรอันกำลังคะนองอยู่ด้วยมหาวาตะ ทหารและประชาราษฎร์เต็มแน่นขนาดไปทั่วลานหน้าปราสาทกองทัพหัสดินปุระแปรขบวนตั้งแถวอยู่พร้อมเพรียงแล้วและดูสล่างลิบๆไปตลอดชั่วสุดสายตาด้วยปลายอาวุธที่โบกสะบัดอยู่เหนือศีรษะ ด้านขวาคือทหารเวทิตแห่งพระแม่เจ้ากาลีด้านซ้ายเป็นทหารของอาณาจักรหัสดินปุระ ทั้งหมดเป็นทัพม้าแปรรูปเป็นปีกาโอบหน้าลานปราสาทไว้ ทุกคนอยู่ในเครื่องรบครบครัน ธงทวัตสัญลักษณ์แห่งสงครามโบกสะบัดปลิวไสว ผู้หอกและภูษาโพกเสียนและสะพรั่งพริ้วเปรียบคล้ายละลอกคลื่นในทะเลเสียงกระหึ่มของกลองศึกดังระรัวอยู่ตลอดเวลา หัสดินปุระกำลังกระหายเลือด หัสดินปุระตื่นตัวขึ้นแล้วอีกวาระหนึ่ง เสียงบทเพลงรบดังกังวานขึ้นกึกก้องเสียงม้าร้องโกนจนาดเสียงการไหวกายและแกว่งกระทบของอาวุธอันตื่นเต้นกระหายศึกเหล่านี้ประหนึ่งจะปลุกปลอบน้ำใจของชาวกุรุรัฐที่เงียบเหงาเศร้าซบมาเป็นเวลานานให้ตื่นตัวฮึกเหิมขึ้นอีกครั้งหนึ่ง รัศมีทิวาอันแรกเริ่มสาดประกายลงมาฉาบดูอารามเรืองไปทั่วบริเวณ ในท่ามกลางความเหี้ยมฮึกกระหายเลือดของประชาชนชาวกุรุรัฐนี้เสียงแตรเสด็จก็ดังกังวานขึ้นสัพพสำเนียงอันตื่นเต้นทั้งสิ้นสงบเงียบเป็นดุษณีในทันใด ด้วยว่าบัดนี้สิริร่างขององค์รัชทายาทแห่งลุ่มน้ำยมุนาปรากฏขึ้นเหนือพื้นปราสาทชั้นบนและกำลังเสด็จดำเนินลงมาตามขั้นบันไดโดยเร็วสามพยัคฆ์ร้ายแห่งเวทิตและนายทัพชั้นผู้ใหญ่ของหัสดินปุระตามเสด็จลงในระยะกระชั้นชิด ธาดาบดินทร์ทรงเกราะทองคำอารามเรืองไปทั่วทั้งวรากายภูษากำมะหยี่ที่คลุมอังสาถูกตวัดไว้ด้านหนึ่งจักรพรรดิผู้เยาว์วัยด้วยแรกเริ่มถลิงถวัลย์อยู่ในฉลองพระองค์ชุดสงครามครบครันพักเครียดขรึมดุดันระอุกรุ่นไปด้วยเพลิงพิฆาตและบัดนั้นอาวุธทุกเล่มก็ชูสะบัดขึ้นพร้อมกัน ราชาธาดาบดินทร์ราชบุตรแห่งทะเลร้อนขอให้ทรงพระเจริญพระเจ้าข้า ทรงหยุดอยู่บนชั้นพักหินอ่อนอันกว้างขวางโบกพระหัตถ์ต้อนรับสำเนียงกระหึ่มอันบอกแววจงรักภักดีนั้นโดยเร็วและให้สัญญาณยับยั้งความเอิกกระเริกเพียงชั่วขณะสำเนียงเกลียวกราวนั้นจึงสงบเงียบลงอีกวาระหนึ่ง มหาราชผู้เยาว์วัยทอดพระเนตรดูเหล่าทหารและประชาราษฎร์ที่รายล้อมเฝ้าอยู่เหนือคณานับหน้าลานปราสาทเพียงครู่จึงเปล่งพระสุรเสียงประกาศก้องขึ้นด้วยสำเนียงอันหนักแน่นกร้าวกระด้าง ทหารและราษฎรที่รักของข้าทั้งหลายณบัดนี้ถึงคราวแล้วที่หัสดินปุระจะต้องจับอาวุธขึ้นป้องกันเกียรติของสกุลนักรบแห่งเราไว้ เขาเป็นฝ่ายมาเหยียบย่ำเราก่อนเขาประกาศตนเป็นศัตรูร้ายแก่เราก่อนข้าธาดาบดินทร์แห่งลุ่มน้ำยมุนาจะไม่มีวันยอมให้ใครมาโลเกียรติ แห่งกระแสน้ำอันศักดิ์สิทธิ์ของบรรพบุรุษกุรุรัฐได้เลย ทหารและราษฎรทุกคนเงียบกริบต่างคอยสดับฟังกระแสรับสั่งของท้าวเธออย่างตั้งใจ จอมภพกุรุรัฐฟาดพระหัตถ์โดยแรงด้วยพิโรธที่ประดังล้นในพระอุระร้าวและแผดพระสุรเสียงตะโกนก้องพระเนตรซึ่งเคยแดงเรื่ออยู่เป็นนิจสินกลับโชติช่วงดังดวงเพลิง สตรีคนเดียวข้าไม่หวงทว่าข้าหวงกิตติศักดิ์ยิ่งกว่าชีพเทวะ ขอให้สวรรค์ในชั้นต่างๆจงมาเป็นสักขีพยานในคำปฏิญาณของข้าด้วยเถิดว่าหัสดินปุระประกาศศึกขึ้นในครั้งนี้ไม่ใช่ต้นเหตุเพราะเรื่องของอิสตรีหากแต่เป็นเรื่องของการกอบกู้เกียรติศักดิ์แห่งสกุลนักรบเท่าที่ได้สูญไปเท่านั้น เสียงโห่ร้องดังขึ้นกระหึ่มอาวุธกวัดแกว่งอยู่ในอากาศรบรบพระเจ้าข้าธาดารบหัสดินปุระรักเกียรติศักดิ์ยิ่งชีพหัสดินปุระปรารถนาสงคราม ธาดาบดินทร์เพ่นขึ้นทรงยืนตระหง่านอยู่บนสิงห์พยองกางพระกรทั้งสองออกพักแหงนขึ้นสู่สวงสวรรค์ประกาศก้องเป็นเสียงศึกขึ้นด้วยสุรเสียงสั่นกังวานทว่าหนักแน่นบึกบึนเปี่ยมล้นไปด้วยความกระหายเลือดในทันใดเทวะข้าแต่เทพเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสวรรค์ชั้นพรหมาณบัดนี้ข้าธาดาบดินทร์อธิราชเจ้าแห่งแคว้นกุรุรัฐอาณาจักรลุ่มน้ำยมุนาขอประกาศสงครามกับแคว้นชัยปุระนับแต่วาระนี้เป็นต้นไปข้าจะเป็นผู้เผด็จศึกด้วยตนเองจะขอเป็นคู่ศึกกับชัยปุระจนถึงวาระสุดท้ายเพื่อการได้กลับคืนมาซึ่งเกียรติศักดิ์ของข้าข้าจะรบเยี่ยงราชันผู้พิชิตศึกทวยเทพจงเสด็จลงมาเป็นประธานในเสียงสงครามนี้ด้วยเถิด แสงสุรีสาดจับสิริร่างอันสง่างามของจอมทัพหัสดินปุระและดูอารามเลื่อมเหมวันไปทั่วทั้งองค์ร่างนั้นยืนเด่นมีช่วงกรทั้งสองกลางออกพักเงยสู่ฟากฟ้าสีมุกดาเปล่งเสียงประกาศศึกอยู่อย่างเหี้ยมห้าว เทวะมันเป็นภาพพิศวงที่งดงามกระไรชนี ธาดาบดินกำลังประกาศศึกปฏิญาณเป็นคู่สงครามกับอาณาจักรชัยปุระ อสูรแห่งสงครามกำลังเอื้อมพระหัตถ์อันหฤโหดดำทะมึนเข้ามาแล้วหรือไร สิ้นเสียงปฏิญาณอธิราชเจ้าจอมกุรุรัฐกระแทกพระแสงหอกลงกับพระเพลาโดยเต็มกำลังหอกอันเป็นเสมือนสักขีพยานแห่งศึกพลันหักวินาศในพริบตาเท้าเธอโยนขึ้นไปในอากาศขณะที่เปล่งพระสุรเสียงก้องสงครามตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปหัสดินปุระกับชัยปุระจะต้องเป็นคู่ศึกหัสดินจะรบจนโลหิตหยาดสุดท้าย ราชะสงครามสงครามเสียงสะเทือนเลื่อนลั่นประหนึ่งพายุร้องก้องตอบมาพร้อมกับเสียงโห่ร้องเสียงเพลงกลองศึกดังระรัวขึ้นอีกครั้งหนึ่งธงรบโบกสะบัดพริ้ว ธาดาบดินทอดพระเนตรเหล่านักรบชาวกุรุรัฐด้วยความชื่นชมพระทัยนักเบือนพักกลับมาบัญชาศึกกับนายทัพคู่ใจทั้ง8และผลเข้ากอดสามพยัคฆ์ร้ายแห่งเวทิตไว้แนบแน่น จอมภพกุรุรัฐทรงรับสั่งปนยิ้มปิติพระทัยสหายรักของข้าเอ๋ยครั้งนี้แหละหนอที่จะได้ยืนเคียงข้างกันทำสงครามกับชัยปุระข้าปลื้มใจนักทิปิโยพยัคฆาและจิตตกาทหารพระยมของข้าเอ๋ยบัดนี้ข้าจะได้ใช้ทหารของพระแม่เจ้าเล่นเพลงศึกกับศัตรูแล้วทัพนี้ข้าขอให้สมญาว่าทัพแห่งพระการซึ่งจะต้องรายล้อมอยู่รอบกายประหนึ่งจักหมุนพิทักษ์ราชาแห่งพวกเจ้าไว้ ทั้งสามน้อมเกล้าถวายอภิวาทกราบทูลเป็นถ้อยปฏิญาณขึ้นพร้อมกัน อาจยามิพ้นเกล้าชีวิตของข้าพระบาททั้งสามขอมอบถวายไว้ใต้เบื้องยุคลบาทแล้วพระเจ้าข้า ทัพของข้ายาตราผ่านเข้าไปที่ใดที่นั่นจะต้องพินาศเป็นพัทมธุลีอาฮาเทวะขอให้ข้าได้หลีกทางเสียจากนาคปุระเถิดหนาเพราะข้ากลัวกลัวในการที่จะเห็นความแหลกลานของอาณาจักรแห่งยอดดวงใจของข้าสุดที่รักเอ๋ยสงบรอข้าก่อนเถิดหนาดวงใจชัยปุระนั้นไซขัดต่อให้มีเขื่อนเพชรมากันไว้ด้วยซ้ำด้วยว่าข้าจะขยี้มันให้เป็นจนเพื่อได้กลับคืนมาซึ่งขวัญชีวิตของข้าเพียงคนเดียว แสนยานุภาพอันเกรียงไกรของธาดาบดินทร์ยึดเอาลุ่มน้ำยมุนาเป็นแนวนำทางแปรขบวนดิ่งตัดกุรุเกษตรข้ามทะเลทรายมุ่งลงมาทางใต้ทุกขณะ เสียงฝีเท้าม้าดังกระหึ่มก้องไปไกล ฝุ่นในทะเลทรายปลิวตลบเป็นหมอกทะมึนประดุจเงาของอสูรร้ายที่คืบคลานเข้ามาใกล้ทุกทีกลิ่นอายของโลหิตเริ่มจะโบยบินมาราวกับกลิ่นของดอกทองกวาวเมื่อจวนวัดสัน มัจจุราชเสด็จดำเนินมาพร้อมกับทัพของธาดาบดินทร์อย่างชื่นชมพระทัย ทรายในทะเลทรายกระจุยกระจายตลบขึ้นเบื้องบนขณะที่กงล้อของรถศึกหมุนละลิ้วมาโดยเร็วเท้าของม้าที่เหลือจะขนานับเหยาะย่างสะบัดกลายมาเป็นลำดับ จอมหัสดินปุระทรงยืนกอดอุระอยู่บนรถศึกเทียมด้วยม้าขนอง8ม้าซึ่งกำลังโลดแล่นไปบนพื้นทรายละเอียดอ่อนกำมะหยี่โพกพระเศียรและภูษาอังสาปลิวไสวเมื่อต้องลมปะทะ สามพยัคฆ์ร้ายขับม้ารายล้อมอยู่โดยรอบในระยะกระชั้นชิดเกราะเงินขาวสกาวในตำแหน่งขุนพลตรึงกระชับอยู่กับอุระธงสงครามโบกสะบัดพลิ้วประหนึ่งจะยินดีปรีดาที่จะได้เห็นโลหิตอาภสุธาในอนาคตอันใกล้ สายพระเนตรของอธิราชหนุ่มจ้องฝ่าแสงอาทิตย์อันร้อนแรงซึ่งสะท้อนรับกับเม็ดทรายส่องประกายเป็นไอระยิบระยับประดุจมองข้ามไปในกองเพลิง เบื้องหน้าโน้นคลื่นทะเลวิ่งเป็นระลอกงดงามพัดพลิ้วมาปะทะกับกงล้อรถรบอยู่ตลอดเวลา ไกลออกไปอีก เป็นผิวทรายอันขาวสล่างจดขอบฟ้ากระจ่างอยู่มีระยะสูงต่ำไม่เสมอกันด้วยกระแสลมอันผันแปรเคลื่อนเข้าไปแล้วก็เคลื่อนเข้าไปตามลำดับด้วยความปรารถนาที่จะข้ามท้องทะเลอันกันดารนี้ไปประจันศึกอย่างฟากอันงดงามด้วยพันไม้ กงล้อรถศึกยังหมุนอยู่เฉื่อยฉิวทะยานเหยียบไปบนกองคลื่นใหญ่น้อยพัดเอาเม็ดทรายที่วิ่งผ่านพ้นไปแล้วปลิวว่อนขึ้นทางเบื้องหลังผ้าโพกศีรษะของเหล่านักรบหัสดินปลิวไสวงามตาผู้หอกพัดพลิ้วระเริงลมราวกับเกสรดอกรังที่ร่วงพลูเมื่อลมพลิ้วพรายอุปมาประหนึ่งเส้นดำทะมึนแห่งมฤตยูซึ่งกำลังเลื้อยคืบคลานตัดไปในระหว่างผืนทองของทะเลทรายฉะนั้น ขณะเมื่อทัพหลวงอันมหึมาของธาดาบดินทร์เคลื่อนขบวนยาตรามานั้นอาณาจักรรายทางที่กระด้างกระเดื่องต่อเดชานุภาพก็พลันแหลกลานเป็นจุนไปตามลำดับ คืออัลละกัปปะหนึ่งรามคามหนึ่งปาวาหนึ่ง เวททิปากะหนึ่งทุกนครคงเหลือไว้แต่เพียงซากของพระเพลิงที่เผาผลาญวายวอดเป็นพัสมัทุลีไปอย่างน่าอนาจใจ ยังคงไม่เคยปรากฏแต่สักครั้งที่ธาดาบดินเข้าเหยียบอาณาจักรใดแล้วอาณาจักรนั้นจะคงทนทานมหิทธานุภาพได้ครึ่งทิวา แสนยาหัสดินบ่ายหน้ามาทางภูเขาวินไทยโดยเลี่ยงกรุงนาคปุระเสียอย่างน่าพิศวงที่สุด อาฮาเทวะจงดูสิเมื่อข้าเหยียบเข้าแคว้นมคธราชคฤห์ก็แหลกลานไม่เหลือหลอบกราชวัชชีเล่าเวสาลีก็กลายเป็นจุนไปพี่จะลองทางแคว้นโกศลไซ อนิจจากบิลพัทเหลือไว้แต่เพียงเท่าทานครั้นเมื่อผ่านเข้าแคว้นกาสีพาราณสีทานข้าได้ไม่ถึงครึ่งที่วามาบัดนี้ข้าจะเหยียบเข้ามัลละละหวากุสินาราจะเป็นไฉน